ยังไงประเทศจีนกับประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจในมิติทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องผูกพันเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเศรษฐกิจเขาใหญ่ขึ้น
ตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นที่หมายปองของสหรัฐเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุผลก็คือว่าเราเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะฮะ
มาก
ฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือว่าเราต้อง rebalance ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาให้มากขึ้น
ถ้าเราเป็นประเทศที่มีสมดุลชัดเจนว่าเราไม่ได้ take side หรืออะไรเงี้ยความน่าสนใจมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ
ในระยะต่อไปเนี่ยของก้าวไกลหรือว่าของรัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะควรจะเป็นนโยบายของที่เรียกว่าไฮบริดคือต้องมีความขัดแย้งหลากหลายรูปแบบเข้ามาเลย อันดับแรกที่สุดคือผลประโยชน์ของประเทศเราเป็นหลัก ทำยังไงก็ได้ครับให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนี่คือนโยบายต่างประเทศที่ดีครับ จริงๆประเทศไทยตอนนี้โดนล้อมไว้ทั้งสองด้านเนาะก็คือส่วนของพม่ากับส่วนลาวเขมรแล้วก็เวียดนามเนี่ย ประเทศพวกนี้เนี่ยผมว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งกับอเมริกานะฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามอเมริกาแต่ถามว่าประเทศไทยอยู่ฝั่งอเมริกาหรืออยู่ฝั่งจีนในฐานะที่ผมทำเรื่องจีนโดยเฉพาะนะผมเป็นช่องโปรจีนพูดง่ายๆเถอะแต่ผมก็ไม่เคยรักจีน ไม่เคยรักจีนไม่เคยรักอเมริกาผมรักประเทศไทยเพราะเหตุผลที่ทำเรื่องจีนก็เพราะเหตุผลก็คือผมต้องการให้ทุกคนรู้ว่าความเจริญของประเทศจีนเป็นยังไง จีนเปลี่ยนไปแล้วเป็นยังไงอันนี้คือเหตุผลที่โปรจีนเนาะแล้วผมก็ด่าจีน
ค่ะ
แล้วก็ด่าอเมริกานะฮะว่าประโยชน์ที่ประเทศไทยเสียไปเนี่ยเราต้องดูที่ประโยชน์ประเทศไทยอย่างเดียว ฉะนั้นเราต้องมองว่าสงครามที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นสงครามเย็นเมื่อสมัย50ปีก่อนเนี่ยคือผมเกิดทันสมัยสงครามเย็นไงแล้วผมก็เห็นความแตกแยกแตกร้าวของคอมมิวนิสต์ของประเทศไทยมหาศาลเลยคราวนี้เราก็มองว่าในส่วนของประเด็นของปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันเป็นสงครามไฮบริดไปแล้วสงครามไฮบริดว่าเขาไม่ได้รบกันด้วยอาวุธเขารบกันด้วยอย่างอื่นนะฮะฉะนั้นวิธีการที่ต้องวางยุทธศาสตร์ในเรื่องต่างประเทศเนี่ยมันต้องเปลี่ยนไปหมดเลยจะไม่มีใครมาพูดหรอกครับว่า
War
หลังพรรคก้าวไกลเป็นอเมริกาเนี่ยผมว่าต้องด่าคนพูดว่า ไดโนเสาร์เต่าล้านปี มันไม่มีหรอกครับที่ใครจะโง่ขนาดนั้นฉะนั้นสิ่งที่ผมมองว่าเดี๋ยวนี้มีคนมาด่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับค้อนเคียวเห็นไหมฮะเห็นค้อนเคียวไหมฮะผมก็ขำกลิ้งเลยฮะเขาเห็นค้อนเคียวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการเขาเรียกว่าปกครองประเทศผมบอกอย่างนั้นชาวนากับ <laughs> กรรมกรนี่เป็นชนชั่วหรือไงถึงไม่บอกเขาว่าอย่างนั้นนะนี่คือสิ่งที่ผม ตกใจมากเลยว่ากกต.เขาส่งจดหมายไปให้พรรคก้าวไกลบอกว่า
ครับ
มีคนมาฟ้องว่าอย่างนี้อย่างนี้จะตอบว่าอย่างไง ผมว่าอันนี้คือประเทศเราล้าหลังมากเลยครับล้าหลังจนสุดขั้วสมัยก่อนนี่มันมีกฎหมายคอมมิวนิสต์จะบอกว่าคอมมิวนิสต์เนี่ย สามารถจะ จับได้เลยนะครับตำรวจจับไปขังได้เลยนะครับไม่ต้องขึ้นศาลนะครับเดี๋ยวนี้ยังมีอย่างนี้อีกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกฎหมายที่เลิกไปแล้วตั้งปี
อืม
43 เนี่ยฉะนั้นผมมองว่า กลยุทธ์ของ ในระยะต่อไปเนี่ยของก้าวไกลหรือว่าของรัฐบาลใหม่เนี่ยมันจะควรจะเป็นนโยบายของที่เรียกว่าไฮบริดคือต้องมีความขัดแย้งหลากหลายรูปแบบเข้ามาเลยมันไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างทหารนะฮะเป็นความขัดแย้งระหว่างเศรษฐกิจการเงินแม้กระทั่งเทคโนโลยีนะฮะอะไรต่างๆเนี่ยสงครามการค้าอะไรพวกเนี้ยมันเกี่ยวข้องกันไปหมดเลยฉะนั้นนโยบายต่างประเทศต้องมา support ในส่วนที่เรียกว่าเศรษฐกิจการเงินเทคโนโลยีด้วยอันนี้เป็นความคิดเห็นของผมครับ ประมาณนี้
จะทำยังไงไม่ให้เราต้องเสียเปรียบถูกไหมคะ
อ๋อแน่คือผลประโยชน์ ต่างประเทศเนี่ยนโยบายต่างประเทศอันดับแรกที่สุดคือผลประโยชน์ของประเทศเราเป็นหลัก นะฮะ
อืม
คือพูดง่ายๆว่าไม่สนอะไรทำยังไงก็ได้ครับให้เราได้ประโยชน์สูงสุดนี่คือนโยบายต่างประเทศที่ดีครับ
นั่นแหละค่ะแล้วอย่างงี้แล้วมันจะ rebalance ยังไง แต่ยัง
เอา balance ก็มีครับ ง่ายๆครับเราต้องอยู่สองฝั่ง ทำเหมือนอินเดียก็ได้ครับ เขาเชิญเราไปประชุมฝั่งนี้เราก็ไปประชุมนี้เราก็ไปเราก็บอกว่าใครอยากได้อะไรเราก็จะพยายามทำให้นะฮะแล้วเอาประโยชน์เข้าประเทศไทยให้มากที่สุด
ชนะหมด
นโยบายแบบนี้คือนโยบายที่ถูกต้อง
ประเด็นนี้ อา คุณเติ้ลอยากเสริมอะไรไหมคะ
คราวนี้ทำยังไงนี่เป็นกลยุทธ์ทาง
อา
รัฐมนตรีต่างประเทศต้องไปคิดแล้วครับทำยังไง <chuckles>
<laughs> คุณเติ้ลยังไงดีคะ
จริงๆมันมีตัวอย่างเนาะก็อย่างเช่นถ้าแต่อันนี้มันอาจจะย้อนความไปถึงตอนเป็นยุคคสช.ซึ่งยุคนั้นนะเข้าใจได้พอเป็นรัฐประหารใช่ไหมครับ ทางฝากตะวันตกเนี่ยเขาก็ตัดความสัมพันธ์หมด ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยหนีไม่พ้นว่าก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เหลือแค่ว่าต้องไปความสัมพันธ์กับจีนที่เขาอาจจะไม่ได้ กังวลเรื่องการทำรัฐประหารมามันก็หนีไม่พ้นว่าแต่อย่างเรือดำน้ำที่ว่า ไอ้เครื่องไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยมันก็เกิดในยุคสมัยนั้นใช่ไหมรถไฟความเร็วสูงมันก็เริ่มริเริ่มจากจุดเริ่มต้นจากตรงนั้นโดยที่มันไม่มีการดึงเอาชาติอื่นๆเนี่ยเข้ามาอยู่ใน บนโต๊ะเลยด้วยซ้ำเพราะว่า มันมีแค่ทางเลือกเดียวในสมัยนั้นนะครับซึ่งพอเป็นมีการเลือกตั้งปี62เนี่ย พวกประเด็นต่างๆที่มันชัดเจนอย่างเงี้ยมันก็เริ่มลดลง นะครับเพราะว่าประเทศตะวันตกเขาก็เริ่มกลับมาติดต่อกับไทยมากขึ้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกด้วยความที่ยังเป็นนายกคนเดิมเนี่ยล็อกสิ่งต่างๆที่มันผูกพันกันมา5ปีเนี่ยมันก็เลยยังมีต่อเนื่องมานะครับแต่จริงๆมันก็ประจวบเหมาะกับที่ว่ามันก็เกิดจากเหตุการณ์อย่างเช่น
อืม
จีนเทาตู้ห่าวอะไรเงี้ยทำให้สังคมไทยก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเราทุกวันนี้เหมือนเรามีจีนเทาอะไรเข้ามาอยู่ในเป็นปัญหาสังคมนึงที่เราต้องให้ที่เขาคาดหวังให้รัฐบาลใหม่เขาจัดการอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ต้องทำความเข้าใจทำความแล้วก็ ทำเหมือนกับเรียกว่าเรื่อง balance ตรงนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่าไอ้จีนเทาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องการต่างประเทศอะไรนะมันเป็นเรื่องแค่ช่องโหว่กฎหมายของประเทศไทยเฉยๆนะครับเพียงแต่ว่าในความรู้สึกของคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเรา มี
ไปโปรเจกต์ใครหรือเปล่าอา
อะไรเงี้ย ใช่ครับก็นี่เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ต้องสื่อสารเหมือนกัน
มีตัวอย่างของฝั่งอเมริกาบ้างไหมคะ เพราะแต่เข้าใจว่าเวลาเรายกตัวอย่างฝั่งของจีนมาแบบเนี้ย เดี๋ยวคนก็จะคิดอีกว่าก็เนี่ยก้าวไกลใช้ตัวอย่างจีน เขาโปรอเมริกาไง เขาเลยไม่พูดถึงอเมริกา มีบ้างไหมคะของอเมริกา
จริงๆจะบอกว่าโปคือผมยังงงเอาง่ายถ้าเป็นเรื่องอเมริกาเนี่ย มันก็มีแม้กระทั่งอันนี้แต่อันนี้มันก็เป็นการวิเคราะห์เนาะมันไม่ได้เป็น official อย่างเช่นเรื่องเครื่องบิน F-35 อะไรเงี้ยครับที่ทางอเมริกาเขาตัดสินใจว่า จะไม่ขายเครื่องบินลำนี้ให้ประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นการวิเคราะห์กันว่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมีความ
ค่ะ
สนิท คือมันก็เขามีความกังวลว่าข้อมูลทางทหารเนี่ยจะหลุดออกไปนะครับซึ่งเขาก็เลยตัดสินใจที่ว่าอาจจะไม่ขายเครื่องบิน F-35 นี่เป็นการวิเคราะห์เนาะนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าอันนี้คือถ้าเรา rebalance ดีๆคือเอาง่ายประเทศอินโดหรือประเทศเขาอาจจะไม่มีเรื่องแบบนี้เลยถูกไหมครับที่ว่ามันมีความกังวลว่า เมื่อขายเครื่องบินรบแล้วเทคโนโลยีข้อมูลนี้จะหลุดออกไปให้กับรัฐบาลจีนเป็นต้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องหนีไม่พ้นแหละมันก็คือการทำพิสูจน์ให้ทั้งมหาอำนาจเห็นว่าเราจะหาจุดสมดุลใหม่ ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างอำนาจต่อรองที่สูงที่สุดเพื่อประโยชน์ของประเทศไทย
เตรียมทีมไว้สำหรับการทำ rebalance ทั้งฝั่งอเมริกากับจีนเยอะไหมคะคุณเติ้ล
ก็มีอยู่ครับซึ่งผมคิดว่าจริงๆต้องบอกว่าในกระทรวงต่างประเทศเองเนี่ย ก็ถ้าพูดกันตรงๆก็หลายคนก็เห็นด้วยกับเรา นะครับว่ามันมีความจำเป็นที่ต้อง rebalance ตรงนี้นะครับมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะยากสักทีเดียวเพราะว่า มันคือในระดับคนทำงานก็เห็นตรงกัน
2R ผ่านมามี R ไหนที่หนักใจไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่า R แรกจะท้าทายกว่า นะครับแต่ว่ามันก็เป็นโจทย์ระยะสั้นที่เราต้องผลักดันให้สำเร็จคือถ้าถามว่า R ที่1เนี่ยประโยชน์กับ มันเกี่ยวพันโดยตรงกับปัญหาประเทศไทยเนาะ อันนั้นเนี่ยมันก็เลยจะอยู่ตรงนั้นสำคัญกว่านะครับแต่ R ที่2มันก็จะเป็นเรื่อง long term นะครับจริงๆจริงๆเรื่อง rebalance อย่างนี้มองอย่างนี้แล้วกัน ผมก็เคยคุยกับ ทูตหรือว่าต่างประเทศหลายหลายท่านเนาะ ทุกคนผมว่าทุกคนเห็นตรงกันหมดว่าหนีไม่พ้นหรอกเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยยังไงประเทศจีนกับประเทศไทยเนี่ยเศรษฐกิจในมิติทางเศรษฐกิจเนี่ยมันจะต้องผูกพันเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเศรษฐกิจเขาใหญ่ขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นคือเขาใหญ่อยู่แล้วแล้วเขาก็ใหญ่ขึ้นเร็วใช่ไหมครับ แต่มันก็หนีไม่พ้นว่า ทุกคนก็จะมองเหมือนกันว่าทุกคนก็ต้องมองถึงการกระจายความเสี่ยง นะครับมันก็จะเหมือนว่าทุกคนเข้าใจว่าต้อง เติบโตเศรษฐกิจพึ่งกับประเทศจีนเยอะขึ้นทุกคนก็เลยเข้าใจว่าทุกคนก็เลยต้องมองหาตลาด เพื่อมากระจายความเสี่ยง ออกจาก ตลาดจีนคู่กันไปด้วย นะครับผมคิดว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาที่นานาประเทศเขาเห็นตรงกันซึ่งก็หนีไม่พ้นประเทศไทยก็คง ผมคิดว่าตั้งที่ยึดประโยชน์ประเทศไทยเนี่ยก็คงเป็นแบบนั้นหมายความว่า แน่นอนเศรษฐกิจกับเราค้าขายส่งออกนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมันสำคัญอยู่แล้วอันนี้เราก็ต้องให้ความสำคัญไม่ได้ทิ้งแต่ในขณะเราก็ต้องยึดเอาให้ชัวร์ว่าเราต้องมีการกระจายความเสี่ยงเน้น ตลาดอื่นๆคู่ขนานกันไปด้วยนะครับ
แอบสบตาคุณธานีแวบหนึ่งเมื่อกี้ มีอะไรอยากเสริมไหมคะ
ครับ อยากเสริมก็เพราะว่าเหตุผลก็คือว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นที่หมายปองของสหรัฐเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุผลก็คือว่าเราเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะฮะฉะนั้น
มาก
สิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้ก็คือว่าเราต้อง rebalance ความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกาให้มากขึ้นอย่างที่คุณวรภพบอกเมื่อสักครู่เนี่ย ก็คือว่าเราทิ้งความสัมพันธ์กับอเมริกาไปนานแล้วก็ให้ความสัมพันธ์กับความสัมพันธ์ของจีนไปเยอะเยอะพอสมควรคราวนี้เราก็มามองว่าถ้าเราจะ rebalance ความสัมพันธ์กับอเมริกาเราจะทำอย่างไร เรื่อง F-35 เนี่ย ผมว่าอเมริกาขายให้เราอะถ้าเราเปลี่ยนท่าทีคือมันเป็นข้อเสนอที่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนท่าทีเขาก็จะขายให้แต่ผมก็ว่าคิดว่าเราก็ไม่ควรซื้ออยู่ดี เพราะว่ามันไม่เหมาะสมที่จะซื้อมาอยู่แล้วในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้แล้วมันไม่มีความจำเป็นอะไรเลยฉะนั้นเขาไม่ขายเราอะดีละอันนี้ผมก็เลยไม่อยากจะพูดถึงมันนะฮะแต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าประเทศไทยเราเนี่ยควรจะเหยียบเรือสองแคมให้มั่นคงโดยเฉพาะการที่เราต้องพึ่งอเมริกาให้มากขึ้นกว่านี้ก็ผมก็เห็นด้วยนะครับที่ว่าเราพึ่งจีนมากเกินไปเพราะว่าเหตุผลก็คือ ถ้าจีนเราค้าขายกับจีนตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับอเมริกาเป็นอันดับ3หรืออันดับ4ผมไม่แน่ใจแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเศรษฐกิจของเราเนี่ย ตอนนี้เราจะพึ่งจีน มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนณวันหนึ่งเนี่ยเราขาดเขาไม่ได้เลย
อืม
อันนี้คือจุดวิกฤตที่น่ากลัวนะฮะสำหรับเราดังนั้นการกระจายความเสี่ยงของเราเนี่ยเราก็ต้องจะค้าขายกันในอาเซียนให้มากขึ้น ค้าขายกับญี่ปุ่นให้มากขึ้นค้าขายกับอินเดียให้มากขึ้นโดยเฉพาะทางประเทศทางเอเชียใต้นี่เราค้าขายน้อยมาก นะฮะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือว่า เราต้องลดการพึ่งพาจีนโดยเฉพาะเรื่องการค้านะฮะซึ่งผมก็มองในแง่ของพ่อค้าที่เข้ามาในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย มันเยอะมากเลยคนจีนเข้ามาเยอะจนแบบอย่างเชียงใหม่เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยเต็มไปด้วยคนจีนนะ
โอ้ ใช่
ที่มาอยู่นะครับไม่ได้มาเที่ยวนะครับมาอยู่นะฮะ
ห้วยขวางบ้านหนูก็เยอะ
ต่อไปเนี่ย <laughs> ต่อไปเราจะเป็นประเทศจีนประเทศจีนจะมาอยู่ที่ประเทศเราเยอะที่สุด ตอนนี้คนเชื้อสายจีนในประเทศไทยนี่มากที่สุดในโลกนะครับผมก็เป็นคนเชื้อสายจีนไม่ทราบคุณวรภพเป็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ว่าเราต้องเข้าใจว่าเราก็คือจีนอพยพรุ่นก่อนนะฮะแต่นี้เราจะมีจีนอพยพรุ่นใหม่เข้ามาซึ่งเขาก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรเขาก็เป็นคนดีนะครับจีนเทามันน้อยมากน้อยน้อยกว่าน้อยนะครับดังนั้นทำให้ชื่อเสียงประเทศจีนเสียเพราะเหตุผลก็คือว่าจีนเทาก็คือคนชั่วที่เขาเตะออกมาไม่กี่คนนะครับมาอยู่ในประเทศไทยแล้วข้าราชการเร็วๆของไทยเนี่ยไปเอาจีนชั่วเข้ามาแล้วมาร่วมมือกันโกงประเทศไทย เราต้องด่าด้วยฮะคือคนที่เอาเข้ามาคือคนชั่วคือคนไทยที่ชั่วๆเนี่ยเข้ามาแล้วคนจีนเนี่ยเขาประเทศเขาไม่เอาอยู่แล้วเขาเตะออกมาอยู่แล้วขับกลับไปประเทศก็ไม่ได้มันก็เลยไปจีนชั่วใช่ไหมฮะจีนชั่วบวกไทยชั่วมันก็เลยยิ่งชั่วเข้าไปใหญ่คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศจีนเลยดังนั้นสิ่งที่เราก็เกิดขึ้นก็ว่าคนรุ่นใหม่ที่อพยพมาในประเทศไทยที่เป็นคนจีนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเอาเศรษฐกิจมาให้นะครับ เขาเอาเงินมาให้นะครับหลายๆคนมาที่นี่มาซื้อบ้านซื้อรถนะครับกำลังซื้อตรงนี้สูงมากเลย ฉะนั้น ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นข้อเสียอะไรที่คนจีนจะมาอยู่ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นอย่าลืมนะฮะอเมริกาเนี่ย เป็นผู้อพยพทั้งประเทศเลยประเทศเขาเจริญมากเลยเพราะเขาเอาดึงแต่คนเก่งคนดีเข้ามาแต่ของเราเนี่ยไปเอาคนชั่วเข้ามามันก็ตลกเนี่ยฉะนั้นถ้าเราจะร่วมมือกับจีนเนี่ยผมคิดว่า เขาอพยพมาเนี่ยผมไม่ต่อต้านเลยเพราะเหตุผลก็คือว่าเอาคนเก่งเข้ามาเอาคนมีตังเข้ามามาอยู่ประเทศเรา เราก็จะเจริญเพราะประเทศเราอย่าลืมนะประเทศเรามีกำลังซื้อต่ำมาก มีแต่คนจนทั่วประเทศนะครับกระจุกมากรายได้ฉะนั้นถ้าเราเอาคนรวยเข้ามาเราก็จะได้ประโยชน์ อันนี้ผมมองในแง่ของนโยบายต่างประเทศของไทยเนี่ย เราก็ยังพึ่งจีนส่วนหนึ่งพึ่งอเมริกาส่วนหนึ่งพึ่งญี่ปุ่นส่วนหนึ่งกระจายความเสี่ยงออกไปนี่เป็นแน่นอนชัดเจนแต่ตอนนี้เราอยู่ใกล้จีนมากที่สุด เราจะทำยังไงให้ได้ประโยชน์จากจีนมากที่สุดเพราะตอนนี้จีนเองเนี่ยลงทุนในประเทศไทยสูงมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องรถยนต์เนี่ยสูงมากพอดีผมทำธุรกิจรถยนต์อยู่ฉะนั้นเราก็เลยมองว่า ถ้าเรามองประเทศระยะยาวเนี่ยเราควรจะ ส่งเสริมให้คนจีนมาลงทุนในประเทศไทยให้มากขึ้นไม่ใช่ลงทุนประเภทแบบว่าลงทุนแล้วก็กอบโกยประโยชน์แล้วกลับไปลงทุนระยะยาวเหมือนญี่ปุ่นอยู่ในประเทศไทยเรามา50ปี70ปีเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับเขาก็เสริมสร้างความเจริญในประเทศไทย แต่มันจะเปลี่ยนตัวเล่นนะครับก็คือว่าแต่ก่อนเป็นญี่ปุ่นตอนนี้ก็จะกลายเป็นจีน ประมาณนี้ครับตอนนี้โฆษกพิธีกรไทย
ใช่ครับจริงๆ จริงๆผมเห็นตรงกันนะก็อย่างที่ผมเกริ่นไปว่าจริงๆการเกิดจีนเทาเนี่ยมันทำให้ เหมือนกับมุมมองของคนไทยอาจจะดูลดลงซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่รัฐบาลใหม่ต้องแก้ไข นะครับซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่ว่าเราจะไปปิดกั้นหรือไปอะไรมันผมไม่เห็นด้วยเลยอย่างยิ่งแต่มันคือการทำให้ทุกคนคือมันต้องเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายไม่ว่าจะเป็นคนชาติอะไรก็ตามอันเนี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นปัญหาคอร์รัปชันมากกว่าปัญหาต่างชาติอะไรหรืออะไรด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เห็นตรงกันแหละว่าอย่างที่บอกว่าประเทศจีนมันก็จะมีบทบาทตอนนี้มันไม่ใช่แค่ค้าขายนำเข้าส่งออกคือมันคือเขามาลงทุนมาพร้อมเทคโนโลยีนะครับ EV อะไรเป็นต้น นะครับก็แต่ว่าอย่างที่บอกในมิตินึงอ่ะผมคิดว่าทุกประเทศก็จะเห็นภาพเนี้ยเหมือนกันหมดแล้วก็หนีไม่พ้นว่าต้องกระจายความเสี่ยงก็คือต้องดึงอย่างผมคิดว่าอย่างมุมเกาหลีเนี่ย จริงๆเราไม่ได้อยู่หลุดสายตาจากเกาหลีไปโหเป็นเสียหายมากเลยซึ่งถ้าเราสามารถดึงกลับมาได้เนี่ยไม่งั้นเขาจะไปเวียดนามหมดหรืออะไรเงี้ยครับถ้าเราต้องเหมือนไปเชิงรุกมากขึ้นดึงเข้ามามันก็จะช่วย balance ภาพเศรษฐกิจไทยได้ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายของเราซึ่งผมคิดว่า อันนี้ก็ ค่อนข้างชัดเจนที่เราจะ ต้องการพิสูจน์ให้เห็นครับ
แล้วคุณต้นคิดว่าอะไรคือ แรงดึงดูดที่จะไปดึงให้เขามาเมืองไทยได้คะ
แน่นอนมันก็กลับมาเรื่องจุดสมดุลนะว่าถ้าเราเป็นประเทศที่มีสมดุลชัดเจนว่าเราไม่ได้ take side หรืออะไรเงี้ยความน่าสนใจมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเราไม่ได้มีชายแดนติดกับประเทศจีนนะครับมันก็ทำให้เรื่อง geopolitics risk มันก็น้อยลงอยู่แล้วนะครับอันนี้แล้วก็หนีไม่พ้นแหละประเทศไทยเรา มันมีจุดเด่นของมันอยู่แล้วตั้งแต่ infra นะครับ จริงๆ tax เนี่ยมันเริ่มมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับจริงๆต้องบอกว่าสิ่งที่เป็น critical ของประเทศไทยตอนนี้อยู่ก็คือworkforce นะครับคือ skill labor แล้วกัน นะครับว่าเราอาจจะมีแน่นอนจำนวนแรงงานเราน้อยลงแล้วก็ skill แรงงานของประเทศไทยเองต้องบอกว่ามันเป็นยังกึ่งกลางคือยังไม่ถึงขั้นเรียกว่าเป็น skill ได้เต็มปากนักแต่ในไหนๆแล้วเราก็มี ข้ามพ้นจากที่ว่าเป็นแรงงานราคาถูกมาแล้ว นะครับก็หนีไม่พ้นว่าเราก็คงไม่อยากกลับไปเป็นประเภทแรงงานราคาถูกมันก็มีแต่แค่เราต้องยกระดับขึ้นไปเป็น skill labor ให้ได้ นะครับให้ตอบสนองว่าถ้าเกิดมาลงทุนที่ไทยแล้วเรามีสามารถปั้น skill labor ได้เพียงพอกับที่นักลงทุนเขาต้องการนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นโจทย์ที่เราต้องทำครับ
แต่ถ้าเกิดเทียบกับเพื่อนบ้านเราคือตอนนี้กำลังนึกถึงว่า skill labor ที่เราจำเป็นจะต้องมีอะค่ะมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการแบบ grooming คนเหล่านี้เรื่องของ education เรื่องของการศึกษามันหมายถึง timing หรือเวลาที่ใช้ไปเยอะ เราจะทันเขาใช่ไหมคะ
ท่านครับพื้นทุกวันนี้อย่างที่บอกเอาแค่ว่าทุกวันนี้ มันก็มีนักลงทุนเข้ามาอยู่ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพระบบราชการเรา อาจจะเป็นเชิงลับซะเยอะนะครับก็มันก็ยังมีด้วยความน่าสนใจของประเทศไทยของที่ผ่านมานะครับจริงๆอย่าง EV มันก็พิสูจน์เนาะอย่าง EV เนี่ยเราก็สานต่ออยู่แล้วเพราะมันก็เป็นหนึ่งใน policy ของเราอยู่แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับอันเนี้ยมันพอเราสานต่อตรงนี้ปุ๊บถ้าเรา ก็ยังเชื่อว่าถ้าเราเชิงรุกมากขึ้นก็คือไปออกไปหาเขามากขึ้นนะครับแพ็กเกจข้อเสนอเนี่ยมัน flexible มากขึ้นก็คือไม่ได้ยึด มันต้องยืดหยุ่นพอว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรเขาต้องการคนเรามาตั้งวิทยาลัยเทคนิคร่วมกันกับเอกชนเนี่ยอันนี้รัฐ support เต็มที่เพื่อปั้นคนเข้ามาเซิร์ฟกับสิ่งที่เขาต้องการในสาขาที่เขาต้องการเลยจำนวนเท่าไหร่อะไรไงเราสร้างคู่ขนานกันไปอันนี้เป็นตัวอย่าง นะครับอันนี้มันก็จะตอบโจทย์ว่าเรามี facility ในการ test อุปกรณ์สร้างมาตรฐานได้นะครับเราสามารถปลดล็อกเรื่องให้เขาสามารถมี พลังงานสะอาดก็คือ RE 100ก็คือซื้อใช้พลังงานหมุนเวียนได้ทั้ง 100% ได้นะครับเพื่อให้ comply กับ Net Zero เป้าหมายของ บริษัทแม่ของเขาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่า infra ตรงนี้มันจะช่วยทำให้เรามีจุดเด่นมากกว่าประเทศอื่นๆ
คุณธานีล่ะคะมองเห็นจุดเด่นอะไรของประเทศไทยบ้างคะที่จะดึงความน่าสนใจเขาได้
คือจริงๆแล้วผมได้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องtrade และก็ investment นะฮะร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ ทางจริงแล้วมันมีโครงการ NEC ก็คือ Northern Economic Corridor ขึ้นมาในภาคเหนือนะครับแล้วก็จะมีกลยุทธ์อย่างหนึ่งที่จะนำเทคโนโลยีนำการลงทุนจากประเทศจีนมาโดยเฉพาะการเชื่อมต่อระหว่าง ไทยกับจีนจริงๆแล้วไม่มีชายแดนติดกันแต่ห่างกันแค่247กิโลจากชายแดนที่เชียงของไปถึงที่ โมฮานนะครับที่จีน เส้นทางตรงนี้เนี่ยมันยังขาดอยู่นิดหน่อยที่อยากจะให้อนาคตมันมีโครงการที่เรียกว่าการเชื่อมต่อรถไฟนะฮะจากที่ หลวงน้ำทาหลวงน้ำทานี่มันจะไปตรงที่หลวงพระบางนะครับฉะนั้นหลวงน้ำทาออกมานี่มันจะมาที่เชียงของได้ตอนที่เชียงของเรามีรถทางรถไฟ ทางคู่ที่จะสร้างเสร็จภายในปี 70 นะครับฉะนั้นจาก เชียงของไปที่หลวงน้ำทาแล้วก็เชื่อมต่อรถไฟจีนนี่ประมาณสัก200 โล ตัวนี้เป็น
อืม
ฟันหลอที่น่าเกลียดมากแล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะทำให้ภาคเหนือเรามีประโยชน์มากเพราะว่ามันจะสามารถขนส่งไปที่ประเทศจีนได้ผ่านเส้นทางที่เรียกว่าเชียงของแล้วก็หลวงน้ำทาซึ่งตอนนี้มีรถไฟรถยนต์วิ่งอยู่คือ
เยอะ ใช่
R3A นะฮะซึ่ง R3A ที่วิ่งอยู่ตอนทุกวันนี้ก็มีการขนส่งระหว่างไทยกับจีนตลอดเวลาแต่ถ้ามีรถไฟมันจะช่วยให้ทางภาคเหนือเราเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งเสริมในการลงทุนได้มากขึ้นโดยการที่เราจะมีนิคมอุตสาหกรรมเชียงของที่ต้อนรับการลงทุนจากจีนซึ่งนี่มีโครงการเรียบร้อยแล้วก็มีการศึกษากันไปเรียบร้อยแล้วจะมีนิคมอุตสาหกรรมเชียงของ แต่ว่ารถไฟตรงนี้มันน่าเสียดายนะฮะที่ว่าอุตส่าห์สร้างถึงเชียงของแล้วแล้วก็ทำสะพานข้ามไปแล้วแต่ไม่สามารถจะไปเชื่อมกับรถไฟจีนได้เพราะไม่มีใครทำแล้วไม่มีโครงการรัฐบาลจีนก็ยังไม่ทำตรงนี้อาจจะต้องฝากคุณวรภพว่าเป็นไปได้ไหมที่นโยบายต่างประเทศตรงนี้ต้องไปเชื่อมกับลาวเพราะมันเข้าไปในประเทศลาวเนาะแล้วก็ไปเชื่อมกับจีนที่หลวงน้ำทา
อือฮึ
ซึ่ง200 โลเอง
ได้ครับ ครับเห็นด้วยเลยจริงๆต้องบอกว่าเชียงของเนี่ยผมเห็นโอกาสแบบนี้ว่าต้องบอกว่า
อันนี้ฝากด้วย
ในการต่างประเทศของไทยกับจีนเนี่ยมันอาจต้องลงลึกไปถึงขั้นระดับมณฑลเยอะขึ้น นะครับก็คือด้วยความที่มณฑลของจีนแต่ละมณฑลเนี่ยเขาแข่งกันเองอยู่แล้ว
อืม
นะครับคุณหมิงเองเนี่ยจริงๆเขาอยากแข่งกับกวางโจวของเขาอยู่แล้วตอนนี้กวางโจวเป็นเมืองท่ากระจายสินค้าไทยไปยังทุกมณฑลใช่ไหมครับคุณหมิงเองเขาก็อยากเป็น
ค่ะ
position นี้นะครับซึ่งเชียงของเนี่ยมันก็สามารถมาตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับแต่ว่ามันก็ต้องอย่างที่บอกมันก็ต้องมีการทำงานร่วมกันกฎระเบียบอะไรมันต้องคุยกันในเชิงลึกเยอะนะครับซึ่งตรงเนี้ยในอย่างที่บอกการต่างประเทศเชิงรุกที่ลุกไประดับมณฑลเลย นะครับว่ามันไม่ใช่แค่คุยแค่รัฐบาลกลางปักกิ่งอย่างเดียวแล้วคุยกันถึงแบบว่ามณฑลคุนหมิงเนี่ยทำยังไงให้เขาแข่งขันกับกวางโจวซึ่งผมคิดว่าด้วยการแข่งขันภายในการเมืองของเขาที่
อืม
มีประสิทธิภาพมากกว่าเนี่ยเขาจะ active เขาจะตอบสนองได้ดี นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เราจะทำอยู่แล้ว
อาอยู่ใน การสำรวจอยู่ถูกไหมคะอยู่ในข้อมูล ที่เราจะไปคุยกับเขาเนาะ
ใช่ครับ
ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีเลยอะเออใช้คำว่าสำรวจได้ไหมคะหรือว่าจริงๆแล้ว
ก็อยู่ในแผนงานเราแล้วกัน
อะโอเคได้ค่ะนี่2ตัวเองนะเหลืออีกตัวอีกอันหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ที่แต่ไฟดับไปต้องขอบคุณนะคะทั้งคุณธานีแล้วก็
จริง ครับ จริงๆ recalibrate ก็คือเชิงรุกแบบนี้แหละครับว่าเราก็คือเหมือนกับยกเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ นั่ง passive ว่าใครจะมาลงทุนแล้วสินค้าไทยเรามีอะไรมีแค่ข้าวยางปาล์มมันอ้อยหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องเชิงรุกไปถึงขั้นว่าแล้วแบรนด์ไทยอะไร นะครับเข้าไปขายได้มากขึ้นซึ่งมันก็คือหนีไม่พ้น
อืม
พาณิชย์กับต่างประเทศนะครับซึ่งจริงๆก็หนึ่งในนโยบายของเราคือรื้อฟื้นสำนักผู้แทนการค้าขึ้นมานะครับเพื่อว่าทำงานร่วมกันทั้งไอ้เรื่อง ส่วนที่มันเป็นของ body พาณิชย์กับ body ต่างประเทศตรงนี้ครับแล้วก็รวมกันมาเป็นสำนักผู้แทนการค้าแล้วก็ไปเชิงรุกมากขึ้น นะครับผมคิดว่าอันนี้มันก็จะทำให้กับมันเป็นเรื่องของ recalibrate ก็คือบทบาทจากเดิมที่อาจจะเชิงรับนิดหน่อยนะครับก็ขึ้นมาเชิงรุกมากขึ้นเนี่ยมันก็จะช่วยการค้าการลงทุนของประเทศไทยได้
ใครไม่อยากพลาดสาระความรู้เรื่องลงทุนดีๆที่ทันโลก ก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ทันโลกกับ TraderKP ด้วยนะคะ